สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่น Pick a Card กันนะคะ กับหัวข้อที่ว่าทำไมเขาถึงอ่านแล้วไม่ตอบข้อความเรา เดี๋ยวเราจะมีให้เลือก 4 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 ค่ะ ให้เราทำสมาธิแล้วนึกถึงคนคนนั้นนะคะ ที่เราอยากจะถาม จากนั้นเลือกกองที่ดึงดูดสายตาที่สุดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกองที่ 1 กันนะคะ Yes เดี๋ยวเขาก็ส่งข้อความมาหาค่ะ ไหนขอดูหน่อย เหมือนคุณสองคนนะคะ เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ เหมือนมีความรู้สึกดีๆให้กันเนาะ แต่ว่าที่เขาไม่ตอบข้อความเพราะตอนนี้เขากำลังยุ่งอยู่กับ เหมือนเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ กำลังยุ่งอยู่กับตัวเองอยู่ เหมือนแบบตื่นเต้นกับสิ่งที่เขากำลังจะเริ่มอะค่ะ เขาก็เลยไม่ว่างตอบข้อความ แต่ว่าเดี๋ยวรอสักพักนึงอะค่ะ เขาจะส่งข้อความหวานๆมาหาคุณเอง ไม่ต้องกังวลไปนะคะ กองที่1นี้ เดี๋ยวเขาส่งข้อความมาหาค่ะ ต่อไปเป็นไพ่กองที่2นะคะ ไหน compromise ประนีประนอมกัน Queen of Wands Ace of Pentacles and Justice กองนี้อะค่ะ เหมือนคุณสองคนอาจจะทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าคะ เหมือนเขาตอนนี้กำลังตัดสินใจอะค่ะ ถ้าไม่ทะเลาะกันก็เหมือนกับ เหมือนคุณสองคนมีข้อเสนอที่มันแบบยื่นให้แก่กันหรือเปล่าคะ เขาก็เลยจะต้องแบบขออยู่กับตัวเองเพื่อคิดพิจารณาว่าเขาจะประนีประนอมยังไงกับเรื่องนี้ดีอะค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคง มันเป็นโอกาสด้านการทำงานการเงินของเขาด้วยอะค่ะ ก็เดี๋ยวเขาจะส่งข้อความกลับมาหาคุณนะคะ รอไปสักพักหนึ่งก่อน ต่อไปเป็นไพ่กองที่3นะคะ ไหนดูสิ Helpful people Five of Cups Seven of Pentacles The Hangman เหมือนที่เขาเงียบไปอะค่ะ เพราะว่าเขาอยากจะอยู่กับตัวเองก่อน เขายังไม่อยากจะ take action ตอบข้อความคุณอะไรตอนนี้อะค่ะ เหมือนแบบขอพักเพื่อคิดไตร่ตรองอะไรบางอย่างก่อน เพราะเขากลัวค่ะ เหมือนเขารู้สึกกลัวการสูญเสียอะไรบางอย่างไป ตอนนี้เขาเสียใจอะค่ะ เหมือนเสียใจกับสิ่งที่เขาแบบ กำลังจะสูญเสียหรือแบบเพิ่งเสียไปอะค่ะ มันทำให้เขาแบบไม่อยากจะอยู่ตรงนี้อยากที่จะ เอาเวลาไปทุ่มเทให้กับ ความมั่นคงในด้านการงานก่อนเพราะเขาอยากจะเป็นคนที่แบบ มีประโยชน์กับคนรอบข้างอะค่ะ เขาไม่อยากที่จะเป็นคนที่ต้องมา เสียใจ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน นี่ก็เป็นเหตุผลที่เขาไม่ได้ตอบข้อความนะคะเพราะเขา อยากอยู่คนเดียวทุ่มเท เกี่ยวกับการงานของตัวเองก่อน ต่อไปเป็นไพ่กองที่4นะคะ Anxiety Nine of Swords Temperance นะคะแล้วก็ Two of Wands ต่อไปขอดูไพ่ Angel ค่ะ Ask for help from others เหมือนที่เขาไม่ตอบข้อความคุณเป็นเพราะว่าเขากำลัง กังวลกับอะไรสักอย่างอะค่ะเหมือนเขาค่อนข้างที่จะทุกข์ใจมากเลยนะคะมันเป็นในเรื่องของ การ เดินทางอะค่ะเหมือนเขาตัดสินใจที่จะ เดินทางหรือเลือกเส้นทางที่เขาอยากจะทำอะค่ะแต่ตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาเลือกไม่ได้ เหมือนแบบ เลือกไม่ได้แล้วก็เครียดกับตัวเองอะค่ะ เขาอยากที่จะใช้เวลานิ่งๆเพื่อมาปรับสมดุลให้กับตัวเขาเองด้วยนะคะ คือถ้าเขาไม่ตอบข้อความคุณคุณ ก็อาจจะส่งข้อความไปถามสารทุกข์สุขดิบกับเขาดูนะคะเนี่ยเพราะว่านี่เลยเหมือนเขาต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ ก็ลองส่งข้อความไปหาเขา ดูนะคะลองเช็คดูว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเล่น Pick a Card สนุกๆกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ